แพรรี่ สอนมวยซัดสวนอาจารย์น้องไนซ์พระพุทธเจ้าสอนคนเป็นพันได้ยังไง แพรรี่ ไพรวัลย์เปิดข้อมูลความรู้แน่นๆในหัวข้อที่ระบุว่าพระพุทธเจ้าสอนคนเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไงงานนี้ชัดมากแพรรี่ ไพรวัลย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความหลังอาจารย์น้องไนซ์มีการพูดว่าสมัยพระพุทธเจ้าสอนธรรมะมีการเชื่อมจิตมิเช่นนั้นคนเป็นพันจะฟังท่านได้ยินได้อย่างไรโดยเรื่องนี้แพรรี่ระบุว่าพระพุทธเจ้าสอนคนเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไงประเด็นเรื่องที่ว่าพระพุทธเจ้าสอนธรรมอย่างไรในกรณีที่คนฟังมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันท่านได้เชื่อมจิตไปสอนในสมาธิแบบที่มีคนกล่าวอ้างหรือไม่ดิฉันจะขอตอบในแบบสั้นๆนะคะเรื่องนี้ถ้าคนที่เคยศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้างจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะมีหลายที่ในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสชมภิกษุบริษัทของท่านว่ามีกิริยาอาการงดงามมีความเคารพเป็นอย่างดีทั้งในตัวท่านและในพระธรรมที่ท่านเทศนาสั่งสอนในสมัยพุทธกาลเวลาที่ภิกษุบริษัทท่านอยู่ในธรรมสภานะคะและท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาทุกรูปจะต้องพร้อมใจกันเงียบเสียงค่ะนี่ในพระสูตรกล่าวตรงกันเลยเป็นเรื่องของพุทธคารวตาและธรรมคารวตาคือการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าและพระธรรมในพระสูตรกล่าวถึงขนาดว่าแม้แต่เสียงจามและเสียงไอยังไม่มีเลยนะคะดังนั้นไม่ต้องพูดว่าพวกภิกษุบริษัทเหล่านั้นจะพากันสนทนาหรือพูดคุยเรื่องอื่นใดๆต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสเปรียบด้วยว่าถ้าท่านเงียบอยู่อย่างนั้นตลอดกับภิกษุบริษัทก็จะพากันเงียบอยู่อย่างนั้นจะไม่มีภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกล้ายกเรื่องอื่นขึ้นมาพูดก่อนที่พระองค์จะแสดงธรรมนี่เป็นเรื่องของมารยาทและอาจารยะของภิกษุในสมัยพุทธกาลนะคะเรื่องนี้พระเจ้าอชาตศัตรูก็เคยพูดถึงไว้อย่างอัศจรรย์พระทัยเมื่อคราวที่หมอชีวกโกมารภัจพาพระองค์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่อัมพวันคือที่อัมพวันเนี่ยพระพุทธเจ้าประทับอยู่กับภิกษุ 1,250 รูปแต่พอพระเจ้าอาชาติศัตรูไปถึงกลับเหมือนวัดร้างคือมันไม่มีเสียงเจ้ยแจ้วหรือเสียงพูดคุยกันของภิกษุในอัมพวันนั้นเลยความเงียบที่ว่านี้ถึงกับทำให้พระองค์สงสัยว่าตัวเองกำลังถูกลวงมาล่อปลงพระชนนะคะอันนี้เป็นเรื่องของอาจาระและวัดปฏิบัติในการอยู่อย่างสมณะในสมัยพุทธกาลค่ะไม่ใช่เรื่องของความวิเศษอะไรเลยถ้าใครศึกษาคัมภีร์ทางศาสนามาบ้างจะทราบดีว่าพระพุทธเจ้าตำหนิการอยู่แบบคุกคีตีโมงการเผยแผ่ศาสนาในยุคแรกจึงห้ามการไปทางเดียวกันสองรูปไงคะ นอกจากพระเจ้าอาชาติศัตรู ก็ยังมีพระเจ้าปเสนทิโกศลอีกพระองค์หนึ่งนะคะ ที่อัศจรรย์พระทัยกับอากัปกิริยาของภิกษุบริษัทของพระพุทธเจ้า อย่างที่เคยตรัสถึงเหตุที่ทำให้พระองค์มีความเคารพศรัทธาอย่างมากเหลือเกิน ในพระพุทธเจ้าและพระธรรมว่า สมัยใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บริษัททั้งหลายอยู่ ในบริษัทนั้นสาวกทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่มีเสียงจามหรือเสียงไอเลย เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงฝึกพระสาวกได้ดีแล้วอย่างนี้ โดยไม่ต้องใช้อาชญา โดยไม่ต้องใช้ศาสตราข้าพระพุทธเจ้าไม่ทรงเคยได้เห็นบริษัทอื่นที่ฝึกได้ดีอย่างนี้ นอกจากบริษัทในพระธรรมวินัยนี้ คือแม้แต่พระองค์เองซึ่งเป็นกษัตริย์มีอำนาจมากก็ยังไม่อาจฝึกข้าราชบริพารไม่ให้พูดสอดขึ้นในระหว่างที่พระองค์กำลังตรัสอยู่ได้เช่นพระพุทธเจ้าเลย ดังนั้นการสอนธรรมกับคนจำนวนมากของพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องของการสื่อสารจำเพาะระหว่างพระองค์กับกลุ่มสาวกบริษัทที่ได้รับการฝึกหัดด้วยพระธรรมวินัยอย่างดีแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการเชื่อมจิตหรือใช้เทคนิคทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ การบอกว่าในธรรมสภามีภิกษุจำนวนมาก ก็ได้หมายความภิกษุจำนวนเท่านั้นทั้งหมดต้องเป็นผู้ได้ยินได้ฟังธรรมเท่ากันนะคะ ที่สำคัญในกรณีที่ทรงสอนธรรมกับคนทั่วไปเป็นจำนวนมาก มันก็มีทางที่ตั้งใจฟังและไม่ตั้งใจฟังเป็นเรื่องปกติค่ะ มีทางที่ฟังแล้วเข้าใจและบรรลุธรรมก็มี มีทางที่ฟังแล้วไม่เข้าใจและไม่บรรลุธรรมเลยก็มี ไม่ใช่ว่าสอนได้ทั้งหมด บรรลุธรรมทั้งหมด ไม่ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจให้ชัดแบบนี้ก่อนนะคะ เรื่องการสอนธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พูดส่งเดชไปเรื่อย แล้วก็ที่ยังขายอยู่ นั่นคือปลาอินทรีแดดเดียว ปลาหวานเนื้อปลาอินทรีน้ำพริกหรือทุเรียนทอด ฟังธรรมแล้วก็มาสั่งกันบ้าง จบ